สวัสดีครับผมหลอดเกมมิ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีแก้เด้งนะฮะหรือว่าใครที่ลงไฟล์ถูกแล้วแต่ยังเด้งนะครับ หลังจากที่คุณติดตั้งเสร็จนะครับให้คุณ กด มากดค้างกดแอปค้างอะแล้วไปที่ล้างข้อมูลของแอปอะ โอเคเนี่ยก็จัดเก็บข้อมูลครับผม แล้วกดล้างข้อมูล ทั้งหมด โอเคหลังจากล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับให้เราไปแต่งไฟล์เหมือนเดิมครับ กับ Data ที่เราดาวน์โหลดมานะฮะก็คือ Data ตัวนี้ครับ com.lake ครับ กดแตะไปทีนึงแล้วก็ แต่งไฟล์เหมือนเดิมเลย ส่วนนี้ก็ต้องรอครับผม ถ้าใครที่เด้งอยู่อันนี้ผมก็ ต้องรอ Data ไอเนี่ย Data กับ APK ตัวใหม่อ่ะตอนนี้คือแอดมินเขากำลังแบบ ทำแล้วแหละแต่ว่ายังแบบ แก้ไขบางสิ่งบางอย่างอยู่ครับ อันนี้คือสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นใน Mobile Launcher นะฮะ ก็ต้องรอกันไปอีกสักพักนึงอ่ะเดี๋ยวก็ได้แล้วล่ะเร็วๆนี้แหละ น่าจะไม่นานมาก โอเคครับผม เดี๋ยวรอตอนมันเสร็จเลยแล้วกัน โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ย้ายไฟล์เหมือนเดิมเลย กดค้างกดตัด แล้วก็ไปที่ Android Data แล้วกดวางไปเลยครับผม โอเค หลังจากนั้นก็เข้าแอป Mobile Launcher ได้ตามปกติเลยครับ แล้วก็กดต่อไป ถ้ามันขึ้นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับกดตกลงมาเลย ใช้งานได้ปกติครับผม แล้วก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้เหมือนเดิมครับผม ทุกครั้งที่เราเปลี่ยน Data เราจะต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ โอเค ตามนั้นนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตแบบใส่ชื่อ อะไรดีอะ ไม่รู้ว่าตั้งมั่วๆแล้วกัน ประมาณนี้ นี่ครับผม ก็จะขึ้นเป็นโคบาโลเพนะครับเราก็กดจิ้มเข้าไปเลย กดเชื่อมต่อ รอสักครู่นะครับโอเค ก็จะได้แล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับใครที่จะสอบ whitelist นะฮะก็ ขั้นตอนแรกลงทะเบียนตัวเกมก่อนครับ เดี๋ยวสอนภายในคลิปนี้เลยแล้วกัน 92 อันนี้เราอยากตั้งรหัสอะไรเราก็ตั้งไปเลยครับอย่างเช่นผมจะตั้งเป็น 1 2 3 4 5 6อะไรเงี้ย กดลงทะเบียนไปแล้วเราก็ใส่อีกรอบนึง ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ก็เป็นเพศชาย อันนี้ก็เป็นวันเดือนปีเกิดอย่างเช่น 1/6/2009 อะไรเงี้ย เป็นเรื่อย แล้วเราก็กดเสร็จสิ้นไปครับผม นี่ครับ เราก็กดยืนยันไป นี่ครับ พอมาถึงหน้านี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการ ลงทะเบียนในเกม ส่วนเรื่อง whitelist อันนี้ก็ต้องไปสอบที่ Discord ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ
จุกรู